สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรายังอยู่กันในเรื่องของภาษาท่านะคะ สำหรับวันนี้ยังเหลือภาษาท่าอีก2ประเภทที่นักเรียนจะได้เรียนรู้ ประเภทแรกคือภาษาท่าที่ใช้เลียนแบบธรรมชาติ และเลียนแบบสัตว์ ประเภทที่2ภาษาท่าที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อแสดงความหมาย ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ภาษาท่าที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อแสดงความหมายท่าที่1เรียกว่าท่าแต่ก่อนนะคะ วิธีการทำเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปวิดีโอเลยนะคะเด็กๆ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ ตั้งนิ้วชี้ขึ้นแล้วก็ชี้ไปทางด้านหลังสำหรับตัวนางส่วนใหญ่มืออีกข้างหนึ่งก็จะจีบส่งหลังนะคะ ตัวพระก็จะเท้าสะเอว ปฏิบัติแบบนี้เลยค่ะ ท่าต่อมานะคะเด็กๆเป็นท่าที่มีความหมายว่ายิ่งใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราลองไปปฏิบัติพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มด้วยเชื่อมด้วยจีบคว่ำนะคะ แล้วก็สอดมือขึ้นเป็นวงบัวบานนะคะ อีกมือหนึ่งก็หงายนะคะ แล้วก็พลิกพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ เป็นท่ายิ่งใหญ่ มโหฬารอะไรอย่างนี้นะคะ มีความหมายได้หลายความหมายท่าที่2นะคะ ท่าที่เรียนเห็นในคลิปวิดีโอนี้มีความหมายว่าสวยงามค่ะ มือหนึ่งตั้งวงหน้าอีกมือหนึ่งเป็นวงบัวบานนะคะ เราลองไปปฏิบัติตามคลิปกันเลยค่ะเชื่อมมือด้วยจีบคว่ำนะคะ ม้วนออกเป็นวงบัวบาน ส่วนมือหน้าหงายมือวงนะคะ แล้วก็พลิกตั้งขึ้น ทำท่าในลักษณะเดียวกันทั้งตัวพระและตัวนางนะคะ สำหรับท่าที่3นะคะ เป็นการปฏิบัติต่อเนื่องนะคะ มีจีบคว่ำแล้วก็เป็นวงหงายนะคะ เรียกว่าท่าสว่างไสวหรือว่ารุ่งเรืองนะคะ จริงๆท่านี้ใช้คำว่ามากมายก็ได้นะคะเด็กๆ จีบคว่ำระดับชายพกนะคะ แล้วก็ปาดมือทั้งสองข้างออกกว้างๆนะคะ ให้อยู่ในลักษณะมือวงนะคะ ลองดูอีกครั้งนะคะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าที่มีชื่อว่า ค้ำจุน ยั่งยืน หรือว่าอาจจะแปลว่า อายุยืน มากขึ้น จริงๆได้หลายความหมายเลยนะคะเด็กๆ ลองไปปฏิบัติตามคลิปวิดีโอกันนะคะ จีบคว่ำระดับ เอว แล้วก็ ปาดมือขึ้นมาปล่อยเป็นวงบัวบานนะคะ ทำได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นท่าปฏิบัติต่อเนื่องอีกเหมือนเดิมค่ะ เรียกว่าท่าทำลายหรือว่าราบคาบหรือว่าหมดแล้วหมดสิ้นแล้วนะคะ เด็กๆความหมายของมันนะคะ ไม่มีอีกแล้วแบบนี้นะคะ เราลองไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ปาดมือออกนะคะ ท่านี้ง่ายไหมคะเด็กๆ เหมือนเราปัดของบนโต๊ะนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นท่าที่มีความหมายว่ากล้าหาญหรือว่าพยายามหรือว่า เป็นท่าที่ใช้สื่อความหมายว่า คนเก่งคนดีอะไรประมาณนี้นะคะเด็กๆ เราลองไปปฏิบัติพร้อมกันเลยค่ะ ถ้าเป็นมือนะคะ ทั้งตัวพระและตัวนางก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะคะ แตกต่างกันที่เท้านะคะ มือหนึ่งจะตั้งวงล่างแล้วก็ วางลงบนหน้าขานะคะ อีกมือหนึ่งก็ตั้งแทงมือนะคะ ลักษณะแบบนี้เรียกว่าแทงมือในระดับวงบนนะคะ เด็กๆ อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ โอเค สำหรับท่าสุดท้ายของภาษาท่าที่ประดิษฐ์ขึ้นเพื่อแสดงความหมายนะคะ อันนี้เป็นท่าที่8ที่เราได้ฝึกกันนะคะ เป็นท่าที่มีชื่อว่า คุ้มครองหรือว่าปกป้องนะคะ ท่านี้เด็กๆน่าจะทำกันง่ายๆเนาะ เพราะว่า เป็นนาฏยศัพท์ขั้นพื้นฐานเลยเนาะ ลองไปดูวิธีการปฏิบัติกันค่ะ ตั้งวงบนนะคะ แล้วก็พลิกมือหงายจีบปรกข้างเข้าหาตัวเองนะคะ เราเรียกว่าช้อนจีบนะคะ เด็กๆแบบนี้นะ ตั้งวงช้อนมือแล้วก็จีบปรกข้างเข้าหาตัวเองแบบนี้ค่ะ ต่อไปเป็นภาษาท่าที่ใช้เลียนแบบธรรมชาติกันบ้างนะคะ เรามาดูที่ท่าแรกค่ะ เด็กๆคิดว่าท่านี้ มีชื่อท่าว่าท่าอะไรเอ่ย เป็นท่าลมพัดนะคะ ทีนี้อันเนี้ยมันเป็นภาพนิ่งใช่ไหม เราต้องไปดูว่าวิธีการปฏิบัติอย่างไรที่มันเลียนแบบมาจากลมพัด โบกมือตั้งวงนะคะ โบกไปโบกมาแค่นี้เอง เหมือนพัดนะคะ เหมือนพัดที่เราใช้พัดเวลาเราร้อนนะคะ ตั้งวงแล้วก็สับมือลงแล้วก็โบกไปโบกมาแบบนี้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าลมพัด เวลามีเนื้อหาหรือว่าข้อความที่เกี่ยวกับคำว่าลม เราก็สามารถใช้ท่านี้ได้นะคะ เมื่อสักครู่เป็นลมพัดแล้วนะคะ ทีนี้ลองมาดูท่านี้ เป็นท่าฝนตกดูบ้างนะคะลองไปดูซิว่าเวลาเราปฏิบัติต่อเนื่องเนี่ยมันเป็นอย่างไร ใช้วิธีการจีบแล้วก็สลัดข้อมือเบาๆนะคะ เหมือนเม็ดฝนกำลังตกนะนักเรียนนะ แบบนี้นะคะ ง่ายๆ ตั้งวงแล้วก็ช้อนจีบแล้วก็สลัดข้อมือเบาๆ เวลาเรากล่าวถึงคำว่าฝนนะคะ ทีนี้เรามาลองดูภาษาท่าที่ใช้เลียนแบบกิริยาของสัตว์ดูบ้างว่าถ้าเรียนเห็นเนี่ยเรียนสามารถเดาได้ไหมว่าภาษาท่าที่ครูปฏิบัติเนี่ยมันคือสัตว์ชนิดใด อันนี้เหมือนตัวอะไรเอ่ยลูกมีปีก ถูกต้องค่ะท่านกนะคะ เป็นนกบิน ดูซิว่านกบินเราจะปฏิบัติได้อย่างไร กดมือลงแค่นี้เองเหมือนนกไหม โอเค ต่อไป ตัวอะไรเอ่ย บางคนอาจจะตอบว่ากระต่าย ถ้าเห็นชู2นิ้ว นักเรียนดูดีๆ กระต่าย น่าจะใช่แบบนี้ไหมนะ กระต่ายมันน่าจะเป็นสูงกว่านี้เนาะ มือ2นิ้วเนี่ย อันนี้เราเรียกว่ากวางนั่นเองค่ะ ไปดูวิธีการปฏิบัตินะคะ ทำได้2แบบนะคะ จะมืออยู่ด้านข้าง ก็เหมือนกวางโชว์เขาสวยๆ หรือว่าจะเป็นมืออยู่ด้านหน้านะคะ เหมือนกวางเดินมาหาเราอย่างนี้นะ เห็นเขาสองข้างของเขานะคะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นกวางตัวเมีย กวางตัวผู้ก็เลือกเอานะคะ เด็กๆ แค่ชู2นิ้วเองง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลย ท่ากวางนะคะ ต่อไปนะคะ ท่านี้ เคยดูละครจักรจักรวงศ์วงของไทยไหมคะ ท่านี้เหมือนตัวอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เหมือนม้านะคะ เด็กๆ เราลองไปดูซิว่าท่าม้าเนี่ยมันทำยังไงถึงเป็นท่านี้ได้นะคะ หักข้อมือเอง เสร็จแล้วนักเรียนก็ลองกระโดดดูนะคะ มันก็จะเริ่มเหมือนม้าขึ้น นี่เลียนแบบม้า ท่าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ที่นักเรียนจะได้เรียนเป็นท่าตัวอะไรเอ่ย อยู่ในน้ำ เก่งมากค่ะ ท่าปลา เดี๋ยวเราไปฝึกปฏิบัติพร้อมๆกันนะคะ กระดิกหางด้วยหน่อยๆ เห็นไหมเหมือนปลากำลังว่ายน้ำ มีครีบมือนี้แทนครีบของ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับภาษาท่าในวันนี้ 2 ประเภทที่เราได้เรียนไปเป็นภาษาท่าที่สื่อความหมายหรือว่าแสดงความหมายมีความหมายที่มากกว่าอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เป็นภาษาท่าเฉพาะเนาะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นภาษาท่าที่เลียนแบบธรรมชาติ แล้วก็เลียนแบบสัตว์นะคะ 14 ท่าวันนี้ที่ได้เรียนไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูงานกันว่าคุณครูจะให้ทำอะไรดีนะในวันนี้ เป็นแบบทดสอบท้ายคลิปนะคะ ก็คือให้นักเรียนฝึกปฏิบัติภาษาท่าแต่ละประเภทตามคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนวาดภาพ ภาษาท่าตามโจทย์ที่ครูจะกำหนดให้ต่อไปนี้ ได้แก่ท่าม้า กับท่ายิ่งใหญ่ลองวาดมาให้คุณครูดูสิคะว่าท่าม้าเวลานักเรียนปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติได้ลองสเก็ตออกมาเป็นรูปสิว่านักเรียนจะ เข้าใจหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ